นี่เป็นไอตัวแม่มัน ไอตัวแม่มันลายแบบนี้ ไอตัวแม่มันไม่ชัดนะ นี่คือตัวแม่มัน และตัวนี้เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย อันนี้น่าจะเป็นพี่ของมันคอกที่แล้ว พี่คอกก่อนถ่ายมีนา67เหมือนกันเลย ลายเหมือนกันเลย ไม่รู้ไปไหนเลยไอ้ตัวนี้ก็ ไอเราก็ลืมมันนะเขาบอกว่า เขามัวแต่ยุ่งๆเขาบอกว่ามีแมวมาติดบ้านก็เหมือนคราวเนี้ย แล้วก็ไม่รู้พอไขออกไปแล้ว เขาคงเอาไปเลี้ยงหรือยังไงคนที่โทรมาบอกอะนะ ไอเราก็ไม่ได้ถามเพราะว่าบ้านอยู่ไกลกันไง อยู่ทางนู้น หน้าเหมือนกันเลยฮะหน้าเหมือนกันลายเดียวกันเลย ไม่รู้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเขาตั้งใจจะให้ มาให้อยู่กับเราอะเนาะ ถ้าไม่มีชีวิตอาจจะมาเกิดใหม่เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ ถึงได้เหมือนกัน นี่ไง มาใหม่นะเด็กใหม่หน้าเด๋อดาหน้าสงสาร21 สิงหา67ดูเปรียบเทียบกับพี่เขาอะ ไอ้พี่เขานะ ไอ้พี่เขาคอกที่แล้ว สีเดียวกัน นี่ถ่าย มีนา ตอนนั้นมีนา67ไม่กี่เดือนเลยนะ เพราะตอนนั้นมีนาเนี่ย มีนานะ มีนา67เหมือนกันเยอะเลย อันนี้มา สิงหาเนี่ย วันที่เจอนะวันที่เขาบอกเจอ อันนี้ตอนแรกเขาก็จะไปเรียกไอ้ให้ไอ้คนที่เขาโทรมานี่แหละเพราะบ้านเขาเลี้ยงแมวเหมือนกันนะเขาเป็นคนรักแมวไง แล้วทีนี้ไม่อยู่ไง ไอ้คนนั้นไม่อยู่ก็เลยทำไงแล้วตัวน้อยแล้วก็มันเย็นแล้วเนาะ เขาก็เลยเอากลับดูหน้าตาสิ ดูยังซกมกอยู่เนาะเด็ก ถูกแม่ทิ้งหลายวันเนาะเห็นบอกตะเกียกตะกายตรงนู้นน้ำเนิ้มอะไรก็ไม่มีด้วยนะ แล้วก็ตะเกียกตะกายไอ้นู่นไอ้นี่ขาดกระจุยหมด แล้วก็ร้องเนาะร้องคงจะหนูหิวหนูหิวนะแม่ไปไหน ไม่รู้แม่ไปไหนอ่ะไม่รู้แม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นี่เขาถ่ายคราวที่แล้วไง คราวที่แล้ว นี่ไอตัวพี่เขา ไอ้ตัวพี่เขาอะนะ ที่เจอเดือนมีนาเนาะ มันกี่เดือนล่ะ เขาบอกแม่มันเนี่ย มันเป็นแมวจรเนาะ ใครก็จับไม่ได้ไง เดี๋ยวก็ท้องอีก ไม่รู้นี่เดี๋ยวห่างกันอีกกี่เดือนเนี่ย เดี๋ยวจะมาท้องอีกมั้ง ตั้งแต่มีนานี่ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา 5 เดือนเนาะ เออ 5 เดือนน่ะ นี่ว่าแล้วบ้านนั้นไม่มีใครอยู่ไง แล้วไอ้เราก็จะไปอยู่ก็ไม่ได้เนาะ นึกในใจถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1แล้วจะย้ายไปอยู่ที่นู่น แล้วก็จะไปดูไอ้แม่แมวเนาะ ก็ต้องจับมันทำหมันให้ได้ เนี่ยไม่รู้ไปไหนเจ้าตัวเนี้ย เหมือนเลย เหมือนเจ้าจินเทา ไอ้เราตั้งชื่อจะตั้งชื่อให้ชื่อจินเทา แต่น้องสาวเขาตั้งชื่อนำโชค ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ไอ้เจ้านี้ แล้วน้องสาวเขาดูไม่เป็นไง เขาไม่เคยเลี้ยงแมว มาดูน่าสงสารเนาะ น่าสงสาร เออ เดี๋ยวไม่ได้ถามคนนั้นด้วยว่าเขาเลี้ยงหรือเปล่า
ตัวผู้ตัวเมียไหนดูสิลูก
เพราะว่าเขาก็เพราะเขาคนเลี้ยงแมวเนาะเขาก็ต้องสงสารนั่นแหละ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ นี่ก็คุยกำลังมีปัญหาเรื่อง คนที่มาอยู่ร้านมาเช่าร้าน เรา ก็มันก็ยุ่งวุ่นวายอะเนาะ แล้วเราก็ยุ่งกับหมาทางนี้อะกำลังทำกับข้าวให้หมาอยู่ อันนี้หมดแล้วมั้ง อันนี้หมดแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ จบคลิปเพราะอันนี้คือเป็นคลิปที่ เป็นไลฟ์สดที่เป็น ไม่เป็นสาธาร